เด็กคนนี้เอาไงดีวะ
เต้งเข้าไปทำงานก่อนนะ อยู่บ้านก็ดูแลลูกดีๆล่ะ ป้อนข้าวป้อนน้ำลูกด้วยนะ เต้งได้ยินที่เขาพูดไหม
เออ รู้แล้วนะ
อาฟงครับหม่าม่าไปทำงานก่อนนะครับลูก
โอเคครับ
ครับ
ป๊าป๊าอย่าไปเล่นชนะเด็กเล่น
ครับ
ป๊าป๊าอย่าไปเล่นชนะเด็กเล่น
เออ รู้แล้ว ไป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 
ว้าวขนาดเด็กเล่น ป๊าป๊าครับขอเล่นขนาดเด็กเล่นหน่อยได้ไหมครับ
อ่าอ่าไปอะอย่าไปไกลนะ
โอเคครับ
รัฐคุณดูเด็กคนนี้ดิ น่าจะขายได้หลายตังค์
จัดเลยไหมคุณ พี่เร็วเร็วเร็วพี่คะพี่คะไปในเมืองไหมคะ
ไปครับ
เท่าไหร่เหรอคะพี่
ห้าร้อยครับ
ค่ะค่ะ
งั้นขึ้นรถเลยครับ
ค่ะ
นี่พี่มัวทำอะไรอยู่เนี่ยรีบไปดิ
เออพี่ครับ ไปในเมืองมันไกลอ่ะผมคิดมาห้านะ
ไม่ใช่แล้วพี่ ก่อนจะขึ้นรถพี่บอกห้าร้อยไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้มันเป็นพันห้ายังไงกันแน่เนี่ยพี่
ก็ผมจะคิดพันห้ามีปัญหาอะไรเปล่าถ้าไม่ไปลงรถเลย
เออเออพันห้าก็พันห้าเว้ยมันคันจริงว่ะ
แค่เนี้ย
ฮัลโหลครับพี่ใหญ่ พี่ผมทำงานพี่ไว้ใจได้ ได้เด็กผู้ชายพี่ อายุประมาณสี่ถึงห้าขวบ โอเคครับพี่ครับครับครับ
รีบไปหน่อยดิพี่
อะไรของมึงวะ
เอา รถเป็นไรวะ พี่ครับ รถเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะพวกพี่สองคนลงไปช่วยผมเข็นได้ไหม
อะไรวะเนี่ย ถ้ามึงเล่นตุกติกกับกูนะกูว่ามึงตายแน่
โอ้พี่ถ้าพี่อยากไปในเมืองเร็วๆอ่ะพวกพี่สองคนไปช่วยผมเข็นไป
ไปที่เราไปช่วยมันหน่อย
แน่ใจแล้วเหรอ
เออเออไปไปไป
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
โหย โดนมันจนได้ อย่าให้กูเจอ
ก็พวกคุณนั่นแหละ เฮ้ย
สองคนนี้มันโง่จริงๆเลย เด็กคนนี้เอาไงดีวะ เอาไปส่งพ่อแม่เขาดีกว่า
ฟอง ฟอง ลูกอยู่ไหนเนี่ยฟอง สวยแล้วกู โถ่ ฟอง ฟองอยู่ไหนเนี่ย พ่อไม่น่าปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวเลย พ่อขอโทษ
มา ไปไปหาพ่อกัน
ฟองฟอง
บ๊าบ้า
ฟอง ไปไหนมาเนี่ย
คุณครับ นี่ลูกของคุณเหรอครับ
ใช่ แล้วคุณพาลูกผมไปไหนมาเนี่ย
อ๋อ คุณ คุณเป็นพ่อภาษาอะไรกันวะ ลูกคนเดียวก็ดูแลไม่ได้ คุณครับ คุณรู้ไหมวันนี้ลูกของคุณน่ะโดนลักพาตัวไป ถ้าหากวันนี้ผมไม่ช่วยไว้อะชะตากรรมของลูกคุณเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ คุณครับ คนที่เป็นพ่อก็ควรดูแลลูกให้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกคุณจริง ๆ คุณอาจจะเสียใจและโทษตัวเองไปตลอดชีวิตนะครับ
ผมเข้าใจแล้วครับพี่ ยังไงก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ต่อไปผมจะดูแลลูกให้ดีกว่านี้ครับ
เข้าใจแล้วก็ดีครับคุณ คุณครับ คุณอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ตลอดนะครับ ยังไงก็ดูแลลูกดีๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับมา สวัสดีครับนานาทุกคนอย่าปล่อยให้เด็กเล่นคนเดียวนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ